สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ธนาคารกสิกรไทยแจ้งแล้ว พนักงานด่าลูกค้า แม็กทำอะไร ธนาคารกสิกรไทยแจ้งแล้วพนักงานแบงค์นับเงินไปสบถไป จากกรณีทวิตเตอร์เลสกรูได้เผยแพร่ภาพคลิปของพนักงานธนาคารสาวคนหนึ่ง ซึ่งได้ถ่ายทอดสด ตอนตนเองกำลังทำงานและดูเหมือนว่ากำลังนับเงินอยู่ แต่คำพูดของพนักงานที่สบถไปนับไปนั่นแหละที่กลายเป็นปัญหา คลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ ระบุว่า แม็กทำอะไรคะคุณลูกค้ากล้าไลฟ์ตอนทำงานแถมแสดงพฤติกรรมแบบนี้ คนที่นั่งดูไลฟ์หลายคนเป็นลูกค้าทั้งนั้น เห็นพฤติกรรมแบบนี้แล้วขอให้เจริญก้าวหน้าในการงานนะจ๊ะ ถ้าตั้งใจทำงานไม่ห่วงไลฟ์คงเห็นแม็กที่เย็บอยู่ไม่ต้องสบถเงินของลูกค้าแบบนี้ โดยคลิปดังกล่าวพบว่าธนาคารกสิกรไทยได้เข้ามาตอบว่า ธนาคารขอรับเรื่องเพื่อนำไปประสานงานพร้อมกับกำชับตักเตือนพนักงาน เกี่ยวกับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมดังกล่าว รวมไปถึงการพัฒนาปรับปรุงพฤติกรรมการให้บริการให้ดีและเหมาะสมยิ่งขึ้นไปในอนาคตค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ